สวัสดีเราชื่ออาจิ๋วจิ๋วนะ อาจิ๋วจิ๋ว จิ๋วจิ๋วเป็นแมวสก๊อตติก หูปัก เป็นแมวสก๊อตติกหูปักนะ เกิดมาก็แก่เลย <laughs> อุ๊ยอุ๊ย ตรงนี้ไม่ใช่ขี้ตานะจิ๋วจิ๋วอาบน้ำแล้วเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นสีดำดำ จิ๋วจิ๋วมีจุดเด่นที่หูโดนแมงสาบแทะ หูโดนแมงสาบแทะ สวัสดี จริงๆจิ๋วจิ๋วมีชื่อว่าจีจี้ แต่เพราะว่าเรียกจีจี้ไม่หัน ก็เลยต้องเรียกอาจิ๋วจิ๋ว จิ๋วจิ๋วมีพี่ๆอีกสี่ตัว จิ๋วจิ๋วเป็นคนสุดท้ายด้วยที่บ้านนะที่บ้านไม่ใช่พี่น้องจริงๆเป็นพี่น้องคนละพ่อคนละแม่เลยคนละพังพังเดียวกันก็ได้ ในบ้านมีหูครับแค่สองตัวนะมีอาจิ๋วจิ๋วและก็คุณประจักษ์ อืมนั่นมันใช่ไอ้หัวใช่เปล่า วันนี้จิ๋วจิ๋วก็มาอวดว่าจิ๋วจิ๋วอาบน้ำแล้วบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายทุกคนหน่อยเร็ว ยุบ